บิวฝันว่าอะไรนะ
ฝันว่าเห็นพญานาค
ฝันเห็นพญานาค เราเป็นยังไงอีกฝันเห็นพญานาค ฮะ
เห็น เห็นศูนย์หกแปดเก้า
เห็นอะไรนะ
เห็นศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า เอ้า บิวบิวทำอะไรอยู่คือฝันเห็นพญานาค
ก็ตีนอนเห็นนะ
ฮะ
ก็บิวนอนดี
บิวนอน บิวนอนเห็นพญานาค เห็นเป็นอย่างอะไรเห็นพญานาคเป็นแบบไหน
มี
ฮะ
สองหัว
ฮะ
มีสองหัว
แบบไหนนะเห็นแบบไหนนะชูนิ้ว
เห็นมันแบบสองหัว
เห็นพญานาคสองหัว โอ้ฝันเห็นพญานาคสองหัว บิวนอนตรงไหน บิว
นอนนอนกับยาย
นอนกับยาย ฝันเห็นพญานาค โอ้ฝันเห็นพญานาคสองหัว พญานาคมาบอกเลขศูนย์หกเก้า โอ้ยนี่นะครับก็ หลานนะครับเป็นหลานแท้ๆของผมเองนะครับบอกว่า นอนอยู่กับ ยายนะครับกับย่า ว่าฝันเห็นพญานาคสองหัวแล้วก็เห็นตัวเลขศูนย์หกเก้านะครับ อันนี้ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ เด็กก็อาจจะไม่โกหกก็ได้นะครับเขาบอกว่าฝันเห็นพญานาคนะครับพญานาคมันก็แทนแปดนะครับแต่ว่าเขาบอกพญานาค
ไปหลอกมาบ้าน
ฮะ
มันบอกศูนย์หกแปด
บอกตัวไหนนะ
ศูนย์หกแปด
บอกมีเองตอนไหน
ศูนย์หกแปด
มันบอกศูนย์หกแปด
ตัวไหนนะ
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด ฝันเห็นพญานาคบอกศูนย์หกแปด อ๋อบิวโกหกไหมนี่
ไม่ก็
ไม่โกหก
อ๋อไม่โกหกนะครับไม่โกหกศูนย์หกแปดนะครับ
โยนก็นอนมาโกกมาถ่าย อืมมันว่าแม่บิวฝันเห็นพญานาค ฝันเห็นพญานาคพญานาคบอกศูนย์หกแปดเขาว่า เองเลยว่าออกเทไม่ออกให้ลอตเตอรี่มาบิวบอกบิวเด้อเดี๋ยวบิวจิพาแม่ซื้อมันว่าแม่ซื้อเด้อศูนย์หกแปดมันว่า
อ๋อ
<laughs> เด็ก
บอก แม่บอกบิวบิวบอกให้แม่นู่นนะ บอกให้แม่ซื้อศูนย์หกแปด
เออมันบอกให้ซื้อ มันบอกถ้าเขามาขายซื้อเด้อศูนย์หกแปดมันบอก
อืม
จักแม่นไหมแม่น มันว่ามันพูดเองมัน
อ๋อพูดเอง
อืม
อายุกี่ขวบ
สี่ขวบ
อายุสี่ขวบงวดงวดที่แล้วถูกไหมหวย
ทีเดียวถูกสามตัวตรง
สามตัวตรง
อืม
ถูกตัวไหนสามตัวตรง
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม โอ้ถูกสามตัวตรงเลยแปดเก้าสาม
เออ มันยังอยู่ดูในโทรศัพท์
แต่แล้วมันแปลกการตาที่ดู
เออ งวดนี้เด้งวดนี้งวดนี้คิดตัวว่าตัวไหนจะมา
งวดนี้ยังไม่ฝันเลย
เอาตัวเดียวคิดว่าตัวไหนมา งวดนี้คิดว่าเลขไหนมา
งวดนี้นะ
คิดว่าเลขไหนมาอีก
จิมาแปดอีกแล้วว่าแต่ไม่รู้ว่าแปดอะไร
อ๋อ แปดอะไร
แปดหกไงกูดูจิ <laughs> จิแปดหกเคยบิวอ่ะบ่
อ๋อวันนี้งวดนี้งวดนี้คิดว่าแปด
งวดก่อนนะฝันทะเบียนรถ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดเรา บางคนถ้าว่าไอ้แปดกับสามมันตัวเดียวกันเราก็เลยพากันซื้อ เก้าสาม แปดเก้าสาม
อ่ะ เอาตามนี้นะครับก็ งวดนี้เขาบอกว่าแปดน่าจะมานะครับสำหรับนู่น หลานนะครับฝันเห็นพญานาค
พญานาคมันก็
พญานาคก็แทนเจ็ดแทนแปดอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นเจ็ดแปดแต่ว่าน้องเขาบอกศูนย์หกแปดนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับอายุสี่ขวบนะครับ นะครับหรือใครจะชอบนะครับบ้านเลขที่นะครับแปดหมู่สองนะครับตัวไอแปดแปดสองสองแปดนี่มันอั้นตลอดเลยนะครับอั้นตลอดซื้อ ซื้อไม่ค่อยได้นะครับเลขตัวนี้นะครับหรือใครจะชอบ ตัวเลขของน้องเขานะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม